แก ดูคนนั้น ใช้คุมะแล้วดูพรีเมียมจังเลย
นั่นน่ะสิ ใช้คุมะแล้วดูหรูจริงๆ
โอ้โห ผู้โดยสารของเราวันนี้ ใช้ทิชชู่คุมะซะด้วย
ใช้ทิชชู่คุมะแล้วดูดีเวอร์ ออร่าพุ่งมากแม่
หยิบทิชชู่คุมะขึ้นมาเมื่อไหร่ ใครก็มองว่าคุณพรีเมียม ทุกสัมผัส สัมผัสได้ถึงความพรีเมียม KUMA พรีเมียมซีรีส์ ความพรีเมียมที่คุ้มค่า ความคุ้มค่าที่พรีเมียม